สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เรือรู้เรื่องตามหมีสนนูเนส ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ตามหมีนะครับสนที่จะดึงทางด้านมาเตอุสนูเนสกองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปนะครับ แต่ว่าต้องดูก่อนนะครับว่าจะยื่นข้อเสนอเข้ามาเมื่อไหร่นะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้รู้ข่าวเรื่องที่ว่าแอตเลติโกมาดริดนะครับอยากได้ตัวทางด้านมาเตอุสนูเนสไปร่วมทีม เพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับรอให้ฝั่งทางด้านแอตเลติโกมาดริดยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการนะครับ โดยทางด้านแมนซิตี้นะครับก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของกลางทีมชาติโปรตุเกสนะครับ โดยแมนซิตี้นะครับก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของกองกลางทีมชาติโปรตุเกสนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่เขาจะย้ายทีมก่อนที่ตลาดจะปิดนะครับตามรายงานของ อี เอส พี เอ็น นะครับตามหมีนะครับเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอให้ซิตี้คือยืมตัวนักเตะใช้งานก่อนหนึ่งฤดูกาลบวกออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์หน้านะครับทางด้านมาเตอุสนูเนสนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเจ้าตัวไม่ค่อยมีโอกาสในการลงเล่นสักเท่าไหร่นะครับและมีข่าวจากสื่อของ อี เอส พี เอ็น นะครับเขาได้บอกว่าตอนนี้นะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับอยากที่จะได้ตัวมาเตอุสนูเนสมาใช้งานที่ทางด้านแอตเลติโกมาดริดแต่ว่าข้อเสนอนะครับจะเป็นการยืมก่อนหนึ่งฤดูกาลแล้วก็ใส่ออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์หน้าด้วยนะครับจะต้องมาดูกันนะครับว่ามาเตอุสนูเนสจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปหรือว่าย้ายไปแอตเลติโกมาดริดแต่ว่าเท่าที่แอดมินมองนะครับคาดว่าจะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับในส่วนของกองกลางของแมนซิตี้ของเรานั้นเรียกได้ว่ามีหลายเกมที่ต้องเล่นนะครับและต้องใช้สับเปลี่ยนกันตลอดทั้งฤดูกาลด้วยนะครับมาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับ Here we go ตอนนี้นะครับทางด้านโรมาโน่นะครับได้ลั่นวลีเด็ดนะครับบอกว่า Here we go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในการยืนยันว่าอัลฮิลาลนะครับสโมสรจากซาอุดิโปรลีกได้ประกาศปิดดีลคว้าตัวทางด้านจาคันเซโลจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมด้วยราคาประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับตอนนี้นะครับแมนซิตี้ของเราเรียกว่ายิ้มแก้มปริเลยนะครับเพราะว่าขายคันเซโลออกได้สักทีนะครับก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาอย่างมากมายเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หรือว่า เอฟ เอ ครับรวมไปถึงคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ ก็ขอบคุณทุกสิ่งอย่างนะครับที่ผ่านมานะครับที่มอบให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากกันจากนี้ไปก็จากกันด้วยดีนะครับก็ขอให้หลังจากนี้ไปประสบแต่ความสำเร็จนะครับตอนนี้นะครับทางด้านคันเซโลนะครับได้ ตรวจส่วนแรกนะครับในการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วโดยเขาจะได้รับค่าเหนื่อย สิบห้า ล้านยูโรต่อปีจากระยะสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับก็คืออีกตั้ง สาม ปีนะครับ ขอบคุณทุกๆอย่างนะครับสำหรับคันเซโลก็จากนี้ไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จอย่างที่ตัวเองตั้งเป้าไว้นะครับขอให้ได้ลงเล่นทุกนัดทั้งนี้นะครับทางด้านจาคันเซโลนะครับก็ได้กล่าวอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการนะครับโดยเขาได้กล่าวสั้นๆนะครับแต่เขาได้บอกว่า ผมขออวยพรให้ทุกๆคนที่ซิตี้จงประสบความสำเร็จต่อๆไปในอนาคต ผมเองนั้นมีช่วงเวลาที่สุดพิเศษมากมายที่นี่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ ผมขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมโค้ชเจ้าหน้าที่ทุกคนของสโมสร รวมไปถึงเหล่าแฟนๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นี่ เจ้าคันเซโล เป็นการกล่าวอำลาสำหรับทางด้านเจ้าคันเซโลถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ โจฮาร์ทนะครับ อดีตผู้รักษาประตูมือหนึ่งขวัญใจชาวเรือใบสีฟ้านะครับ ที่เคยถูกเป๊ปปล่อยออกไปปล่อยออกจากทีมทันทีหลังจากที่เข้ามาถึงตอนนี้นะครับ ได้แขวนสตั๊ดได้แขวนถุงมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และได้กลับมาเยี่ยมเยียนสโมสรแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเข้ามาทักทายกับบอสเป๊ปถึงสนามซ้อมเลยทีเดียว นี่ก็เป็นภาพที่ทางด้านโจฮาร์ทนะครับเข้ามาทักทายเป๊ปนะครับ แล้วก็พูดคุยกับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษและแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรา อ้าวมาดูข่าวต่อมานะครับ ข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้ ลือหึงเรืออยากได้เฟอร์กูสัน มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับกำลังให้ความสนใจในการคว้าตัวทางด้านเอวานเฟอร์กูสันศูนย์หน้าดาวรุ่งของไบรตันในช่วงสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะที่จะปิดลงเร็วๆนี้นะครับ ฟุตบอลซานเฟอร์นะครับได้เปิดเผยว่าทีมงานคัดเลือกนักเตะของเป๊ป กัวเดียล่านะครับมองว่าเฟอร์กูสันคือนักเตะที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ามาเสริมแนวรุกให้กับสโมสรในช่วงเวลานี้นะครับ นักเตะวัย สิบเก้า ปีรายนี้นะครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจให้กับเดอะซีกันนะครับกับการลงสนามเปิดตัวกับพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยการทำไปทั้งหมด หก ประตูจากการลงสนาม สิบเก้า นัดนะครับฤดูกาลที่แล้วถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับแข้งดาวรุ่งรายนี้นะครับเนื่องจากว่าเขามีอาการบาดเจ็บทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาตกลงไปในระหว่างฤดูกาลนะครับ เฟอร์กูสันนะครับยังไม่ได้โอกาสในการลงสนามให้กับไบรตันเลยในฤดูกาลนี้แต่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งเป็นศึกคาราบาวคัพกับทางด้าน ครอรี่ทาวน์เป็นการเรียกความฟิตนอกจากนี้นะครับมีรายงานว่านอกจากแมนซิตี้ของเราแล้วนะครับก็ยังมีรายงานว่าอาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สนใจในกองหน้ารายนี้เช่นกันโดยสโมสรจากทางตอนใต้นะครับได้ตั้งราคาขายไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ โอ้โหราคาแพงมากเลยนะครับถือว่าเป็นราคาที่แพงมหาศาลนะครับผลงานก็ไม่ใช่ว่าจะดีเปรี้ยงป้างเลยนะครับแต่ว่าราคากลับสูงปลิบเลยนะครับ แมนซิตี้ของเรานะครับอาจพยายามอย่างหนักเพื่อคว้าตัวเข้ามาแทนฮูเลียน อัลบาเรสที่ย้ายไปแอตเลติโกมาดริดก่อนหน้านี้เพื่อหาโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงมากขึ้นแพงมากๆนะครับสำหรับดีลนี้นะครับแมนซิตี้ของเราไม่จ่ายแน่นอนนะครับอาจจะไปซื้อกองหน้าชาวเอเชียนะครับสัญชาติญี่ปุ่นหรือไม่ก็เป็นกองหน้าชาวไอร์แลนด์ที่แอดมินได้เคยมารายงานก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับพูดคุยคอมเมนต์กันมาที่คอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ